สวัสดีครับวันนี้ทีมงานก้องโซล่าเซลล์ นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานที่ไม่มีวันหมดนะครับวันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์ นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ที่ จังหวัดนครพนม นะครับวันนี้ติดเป็นชุด4แผงนะครับอันนี้เป็นตู้ control นะครับเป็น นี่คือที่อยู่ของร้านก้องโซล่าเซลล์นะครับบ้านนาตำบลม่วงนา อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสาขา1สาขา2ตั้งอยู่ที่ หน้าศูนย์ราชการใหม่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในตัวเมืองกาฬสินธุ์เลยนะครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะชมสินค้าได้ นะครับสินค้ามีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ท่านที่สนใจเรื่องระบบพลังงานทดแทนนะครับวันนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้ปรึกษาหารือก่อนได้นะครับยังไม่ติดไม่เป็นไรนะครับโทรหาสอบถามรายละเอียดดูก่อนได้นี่เป็นชุด4แผง นะครับแผงเราใช้แผงโฟลีนะครับคัดเกรด330 วัตต์นะครับ เนี่ยครับ จินโกะนะครับอันนี้เป็นแผง class A นะครับตัวนี้เป็น class A นะครับเป็นในกลุ่ม tier one นะครับวันนี้ ก็มาติดที่นครพนมนะครับอำเภอโพนสวรรค์นะครับ เนี่ยครับเป็นชุด4แผงเดี๋ยวมาดูทางหน้าแผ่นนะครับเซลล์สวยงามมากนะครับตัวเนี้ย นะครับอันนี้ลูกค้าจะทำนาปังนะครับ วันนี้วันที่30นะครับพฤศจิกายน 2562 นะครับเนี่ยเป็นที่นานะครับเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ เริ่มจะเตรียมดินนะครับ เนี่ยครับเริ่มจะเตรียมดินจะทำนาปังนะครับภายในปี62นี้นะครับ เพิ่งทำนาปีเสร็จไปแล้วก็จะทำนาปังต่อนะครับเนี่ย ไม่มีน้ำคลองนะครับเป็นที่ ค่อนข้างอยู่ใน ที่เนินนะครับ ที่เนินที่มีป่าล้อมรอบนะครับแต่ก็ได้น้ำจากโซล่าเซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นชุด4แผง นะครับเนี่ยเราติดตั้งโครง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังจะผสมปูนนะครับเพื่อเทบล็อกเสา นะครับแล้วก็มีการตอกเสาเข็มนะครับลงไป นะครับตอกยึดเสาให้เรียบร้อยนะครับไม่มีการล้มนะครับถ้าล้มโทรหาร้านก้องโซล่าเซลล์ได้นะครับเรามา ติดตั้งให้ใหม่นะครับไม่มีปัญหานะครับแผงรับประกัน10ปีเหมือนเดิมนะครับปั๊มรับประกัน1ปีนะครับตอนนี้เราก็มาดูปริมาณน้ำนะครับ มาดูปริมาณน้ำนะครับนี่ครับ เนี่ยน้ำไหลประมาณนี้นะครับ4แผง submerse 2แรงม้านะครับโอ้โหนี่มี คนเล่นน้ำด้วย <laughs> นี่ครับหน้าตาหล่อเลยนะครับ เนี่ยน้ำไหลประมาณชั่วโมงหนึ่ง 8,000 ลิตรนะครับตอนนี้เห็นน้ำก็ดีใจมากเลยนะครับนี่ตัวเล็ก นะครับ ข้อสูบ2นิ้วนะครับโอ้โหเปียกแล้วครับ เนี่ยครับน้ำไหลประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ชั่วโมงละ 8,000 ถึง 10,000 ลิตรแน่นอนนะครับอันนี้ท่อสูบ2นิ้วนะครับออกเต็มท่อดีมากเลย นะครับ บ่อนี้เราหย่อนไปประมาณ5ท่อนนะครับ20 เมตรนะครับหย่อนไป20 เมตรเป็นบ่อบาดาลขนาด5นิ้วนะครับนี่ครับ คุณผู้ชมดูปริมาณน้ำนะครับที่พุ่งออกไปนะครับนี่ครับ นี่ครับสูบแค่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับได้น้ำนะครับ เดี๋ยวจะทำนาปังได้แน่นอนประมาณสัก10 ไร่เนี่ยสบายๆนะครับ ถ้าน้ำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กมาเนี่ย มาดูน้ำก่อนมาดูน้ำก่อนนี่ครับอย่าดูปริมาณน้ำนะครับอันนี้ตัวเล็กนะครับ เนี่ยครับดูน้ำไหลนะครับเนี่ยครับ เต็มท่อดีมากท่อ2นิ้วนะครับท่อสูบ2นิ้วนะครับ เนี่ยเป็นที่นานะครับของคุณลูกค้านะครับที่ เรียกใช้บริการจากร้านก้องโซลาร์เซลล์ที่นาก็มีเยอะเลยนะครับ น่าจะเกือบเท่าไหร่นะครับพี่กี่ไร่ครับ70 ไร่นะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของผู้มีอุปการะคุณสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับพี่
ชื่อแดงครับ
ชื่อแดงนามสกุล
นาลีแพงศรี
นาลีแพงศรีนะครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพี่
บ้านเลขที่ 6 หมู่ 3
6 หมู่ 3
บ้านสมบูรณ์
บ้านสมบูรณ์ตำบลบ้านค้อนะครับ
บ้านค้อ
อำเภอ
โพนสวรรค์นครพนม
โพนสวรรค์นะครับจังหวัดนครพนมมีเบอร์โทรไหมครับพี่ครับ
มี
ครับขอเบอร์หน่อยครับพี่
089
ครับผม
275
ครับ
2209
2209อันนี้เป็นเบอร์ของ คุณลูกค้าเป็นไงบ้างครับพี่กับปริมาณน้ำที่ ร้านกล้องติดตั้งให้
ก็ พอใจครับ
ครับ พอใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ครับ
80-90% หมดเลยครับ
โอ้โห <laughs> ถือว่าสุดยอดนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับก็ ดูวิดีโอของร้านกล้องมาเนี่ย ประมาณกี่เดือนแล้วครับพี่
โอ้บ่ได้เบิ่งหึงปานนั้น
ครับผม
เปิดเจอแล้วก็โทรนำเลยครับ
<laughs> ครับผม ก็สนใจเลยก็เรียกใช้เลยเนาะครับพี่อันนี้พี่เขาอยู่นครพนมนะครับเนี่ย
ถึกใจถึกใจ
พี่สาวนะครับมายืนให้กำลังใจนะครับกับทีมงานก้องโซล่าเซลล์ แล้วก็อันนี้หลานนะครับ <laughs> เล่นน้ำอย่างสนุกไปเลยนะครับเนี่ยเป็นพลังงานทดแทนนะครับที่ไม่มีวันหมดนะครับตราบใดที่ยังมีดวงอาทิตย์อยู่ก็ ยังมีน้ำใช้นะครับเราก็ใช้พลังงานทดแทนให้มีคุณค่าขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ครับ
ครับผมพี่เขาให้ 80-90% ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ 9D 10D โอ้โห <laughs> นะครับ อันนี้ก็ ดูปริมาณน้ำนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องพลังงานทดแทนนะครับ ซัมเมอร์เนี่ยเราลงเป็นตัวใบพัดสแตนเลสให้นะครับ2แรงม้านะครับ ปริมาณน้ำก็ไหลประมาณนี้นะครับ เต็มท่อดีนะครับนี่ครับ 8,000 ลิตรได้แน่นอนครับ ต่อชั่วโมงถึง 10,000 ลิตรเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยโอเคแล้วนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ติดตามทาง YouTube นะครับ แล้วก็มีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่กำลังจะ เดินทางกลับบ้านนะครับ อยากมาทำเกษตรอยู่ที่บ้านก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็โทรหาก้องโซล่าเซลล์ได้เบอร์เดิมนะครับ 20 ปียังไม่